เอาละครับและนี่ก็คือฟาร์มคลิปเปอร์ของเราก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันเลยนะจ๊ะสวัสดีครับผม WangZiJao นะและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มคลิปเปอร์นะครับอันนี้ก็คือ ของ1ชั้นนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ของเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราหาพื้นที่นะครับผมตอนนี้ผมทำไว้สี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทำการลงไปข้างล่างนี้นะครับ วางบล็อกนะครับผมเป็นประมาณ กลางๆนี้แล้วกัน วางไป1 2 3 4นะครับ 4อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราหันมาสักมุมหนึ่งแล้วเราเอียงไปข้างๆนี้นะครับเราวางไป8บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็วางอีก1อัน ก็คือ9อันนะครับผมแต่ว่าวางแค่8ตัวนี้ก็1 2 3 4นะครับแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 1 2 3 4 4 1 2 3 4 5 6 7 8เรานับพอดีนะครับผมอันนี้นะครับทุกคนเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือ4บล็อกนะครับตรงนี้ก็คือ8บล็อกประมาณนี้เลยนะจ๊ะต่อไปเนี่ยให้เรามาตรงด้านล่างนี้นะครับแล้วเรานับไป1 2 3บล็อกที่4นะครับแล้วก็วางไป ประมาณนี้นะครับบล็อกที่4แล้วเราก็วางไป1 2 3 4บล็อก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ1 2 3 4แล้วก็วางตรงนี้ หันขวาแล้ววางไป4บล็อก1 2 3 4นะครับตรงมุมนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ใช่มุมนี้เหมือนกัน1 2 3 4แล้วก็ปึ๊บแล้วก็1 2 2 3 4ทุกมุมเลยนะครับผมทุกคน1 2 3 4 1 2 3 4นะครับผม เราก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับเราลงมาข้างล่างนี้ปุ๊บตรงกลางเลยนะครับแล้วก็ขุดไปเลยนะครับตรงกลาง4บล็อกนะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยขุดอีกอย่างละ2นะครับผมปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้เลย พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็ขุดลงไปอีก2บล็อกนะครับ1 2 1 2 1 2นะครับผมเราก็ได้ลึกประมาณนี้นะครับ ความยาวเป็น3นะครับ1 2 3เอาละครับต่อไปเนี่ยเราก็ทำการวางไปอย่างนี้นะครับผมทุกคน คือ ลงมาข้างล่างนี้นะฝั่งไหนก็ได้เราลงไปบอกไว้ก่อนนะครับคือถ้าเราอยากให้ เราอยากเก็บของฝั่งนี้นะครับเราก็มา ขุดฝั่งนี้ตรงข้ามถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บของฝั่งนู้นใช่ไหมอยากเดินไปเก็บของฝั่งนู้นเราก็ขุดฝั่งนี้แทนนะครับ เอาละครับประมาณนี้เลยนะครับผมจะเก็บของไว้ฝั่งนี้นะ ผมก็จะทำการขุดฝั่งนี้ขุดไป1 2นะครับผมประมาณนี้ขุดไป2บล็อกใช่ไหมแล้วเราเนี่ยทำการวางนี่ได้เลยครับ วางน้ำไป1 2นะครับไหลมาอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้1อันแล้วก็ตรงนี้1อันนะครับนี่3 4นะครับ4อัน ปึ๊บนี่น้ำจะไหลมาประมาณฝั่งนี้นะครับผม แล้วเราก็หันหลังนี้นะครับเราก็ขุดไปเลยครับ2บล็อกปึ๊บปึ๊บ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมหาท็อตแป๊บ ชึบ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 นะครับขุดจนน้ำมาเจอสุดทางอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็ขุดไปอีกหนึ่งชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ขุดลงไปปึ๊บปึ๊บประมาณนี้เลย ขุดไป เราได้อย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนเราก็ขุดไปอีก2บล็อก1 2 1 2 1 2 1 2นะครับ มันจะสูงประมาณ3บล็อกนะครับผม นี่นะครับทุกคนมันก็จะสูงประมาณ3บล็อกประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปเนี่ย เอา hopper มานะครับ น้ำไหลมาฝั่งนี้นะครับตรงฝั่งนี้เนี่ยเราก็ hopper คลิกขวาได้เลยนะครับผมแล้วก็ shift คลิกขวาปุ๊บแล้วก็ shift คลิกขวาปุ๊บนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ให้มันหันออกไปประมาณนี้ แล้วบนนี้เนี่ยเราก็ ทำการวางเป็นเจ้านี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแคมป์ไฟประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ กด shift ไว้ ถ้าไม่กดจะร่วงนะ ต่อไปเราก็ทำการขุดลงไปก่อนนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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 นะครับขุดลงมาให้มันมีทางเดินนะครับ hopper ออกมาประมาณนี้นะครับผมทุกคน ต่อไปเนี่ยเราก็วางเป็น chest ได้เลยครับ กล่องวางไว้อย่างนี้ พอวางอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน เราก็เอาบล็อกดินเนี่ยที่เราขุดได้นะ วางปิดอย่างนี้ได้เลยครับปึ๊บปึ๊บนะครับ creeper จะได้ไม่มาระเบิดใส่เรานะ แล้วก็ขุดออกไปอีก4ชั้นนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขุดขึ้นไป นะครับผม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ leader ไหนก็คือ1 2 3 4นะครับแล้วเราก็ใส่บันไดขึ้นไปเลยนะครับปึ๊บนะครับมันจะออกมาตรงนี้พอดีเลยนะครับผม แล้วก็ขึ้นมานะครับทุกคนจังหวะนี้เนี่ยเราก็จะทำการ วางบล็อกนะครับผม ก็คือวางสูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะ นี่นะครับทุกคนเราจะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับ สูงขึ้นมาแค่ชั้นหนึ่งนะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ต่อไปเพิ่มเติมเนี่ยคือเราเตรียมเจ้า trapdoor กับพวกนี้แล้วก็แมวแล้วก็คือเรา trapdoor มาก่อนนะครับปุ๊บเรามามุมนี้นะสักมุมนึงในที่นี่แหละที่ไหนก็ได้นะครับ เรามาตรงนี้นะครับ เราก็นับ1 2นะครับ ตรงนี้1 2อันที่3นะครับ1 2 3แล้วก็วางอย่างนี้นะครับเราก็ทำอย่างนี้ ทุกฝั่งเลยนะครับ เหมือนกันเลยเดี๋ยวผมจะทำ1อันให้ดูก่อนนะ แล้วก็หันซ้ายมานะครับ ตรงนี้เราก็ใส่พรมนะครับ1 2แล้วอันที่3แล้วก็หันหลังครับปุ๊บ1 2อันที่3เหมือนกัน ต่อไปเนี่ยตรงนี้ก็คือ1 2แล้วก็อันที่3นะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม ต่อไปเนี่ยผมจะทำการเสกแมวนะครับปึ๊บแล้วเราก็ให้อาหารมันก่อน สมมุติว่าทุกคนไปหาแมวมานะแมวที่ไหนก็ได้สมมติมานะครับปึ๊บใช่ไหมล่ะแล้วก็ผลักแมวเข้าไปเราล่อแมวเรามาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ผลักแมวเราไว้ใน trapdoor ตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บผลักไปอยู่กลางๆก็ได้นะฮะให้มันยืนอยู่ตรงนี้แหละ ต่อไปเนี่ยผมก็จะทำการอย่างนี้ทำแบบนี้ทุกฝั่งเลยนะครับเรามาค่อยๆวางกันนะครับ1 2 3ปึ๊บปึ๊บแล้วก็1 2 3 1 2 3แล้วก็1 2 3ประมาณนี้แล้วก็ เสกแมว ชึบนะครับวางไว้ นี่นะครับทุกคนครับผมก็จะเอาแมวผมเนี่ยมาใส่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลย พอได้อย่างนี้ปุ๊บเรามาตรงนี้ครับมาตรงกลางเนี่ย แล้วก็ใส่ trapdoor เข้าไปนะครับทุกฝั่งเลย ชึบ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 นะครับโอ้ย ชึบชึบนี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราลงมายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้ แล้วเราเอา บล็อกอะไรก็ได้นะครับวางไว้อย่างนี้ปุ๊บ1 2 3อย่างนี้นะแล้วก็ทุบทิ้งชึบชึบอย่างนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเอา trapdoor วางไว้1อันชึบนะครับผมกระโดดมาทำลายบล็อกทิ้งแล้วกด shift นะครับ แล้วกด trapdoor ต่อกันอย่างนี้ชึบนะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับรูปร่างประมาณนี้เลย แล้วเราลองเปิดดูครับชึบชึบชึบนะครับมันจะเป็นรูปบวกประมาณนี้นะ พอต่อไปเนี่ยเราก็ทำการวางด้านบนนี้อีกอันหนึ่ง ชึบกระโดดไป เปิดกระโดด shift คลิกขวาเปิด shift คลิกขวาเปิด shift คลิกขวาเปิดนะครับผมประมาณนี้ให้มันสูงประมาณ2ชั้นนะครับผม ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการ ระหว่างนี้เสร็จแล้วครับเราก็ทำการวางเจ้านี่ได้เลยครับ trapdoor นะครับเราก็จะวางนี้ปิดทั่วพื้นที่เลยนะครับผม ก็ค่อยๆวางกันไปนะจ๊ะ เอาละครับผมก็วางเสร็จเรียบร้อยนะครับถึงจะไม่ smooth ขนาดนั้นแต่ก็วางอย่างนี้นะแล้วให้เหลือสี่เหลี่ยมไว้ตรงนี้นะครับผม ต่อไปเนี่ยเราก็วางเจ้านี่นะครับผม แล้วก็วางประมาณนี้นะครับทุกคน ก็คือให้ทุกคนนะครับวาง สแลบเนี่ยให้ทั่วด้านบนนี้เลยนะครับผม เอาละครับต่อไปเนี่ยเราก็มาประมาณช่วงตรงกลางนะครับเราหาตรงกลางนะ สมมติว่าแถวตรงกลางเนี่ยก็คือบล็อกตรงนี้แถวนี้ใช่ไหม แล้วก็มานะครับเราก็วางไป1บล็อกปุ๊บนะครับ นับมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันที่11ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอา slab เนี่ย วางไปเลยครับ2หมดนี้นะครับ game mode survival นะครับเราก็วางขึ้นไปนะครับ ตึ๊บ นะครับผมระวังเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปได้เลยครับผม ชืบชืบชืบนะครับประมาณนี้ ให้ถึงตรงเราก็ขึ้นมารอตรงยอดนี้นะครับ ปึ๊บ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 นะครับพอถึงยอดเนี่ยเราก็ วางบล็อกกระจกได้เลยครับปึ๊บ ชืบชืบชืบหนึ่งสองสาม แล้วก็วางขังตัวเองได้เลยครับปึ๊บนะประมาณนี้นะครับเราก็ทำการยืน AFK แถวนี้ไปนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผมสร้างในเวอร์ชั่นที่ 1.21 นะครับผมจาว่านะครับผม นะครับ creeper ก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับ creeper ก็จะมาตายประมาณนี้เลยครับประมาณ AFK ประมาณ1ชั่วโมงนะครับได้ประมาณ2 stack นะครับเอ้ยไม่ใช่สิ ก็จะได้ประมาณ2 stack ประมาณนี้นะครับ เอาละครับก็ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย